สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทำผัดมักกะโรนีกุ้งสดค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาลวกเส้นมักกะโรนีกันก่อนนะคะ พอสุกแล้วเราก็เทเอาน้ำออก แล้วก็ล้างน้ำแป้งออกนิดหน่อยนะคะ ในส่วนของขั้นตอนการผัดนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดนะคะ ให้พอสุกแล้วก็ใส่กุ้งสดลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันจนกุ้งเกือบสุกนะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ เทคนิคการใส่ไข่ก็คือรอให้ไข่ขาวมันเซ็ตตัวแล้วเราถึงจะตลบไข่ไปมานะคะ ใส่มะเขือเทศ ใส่พริกชี้ฟ้าเขียว ใส่เห็ดออรินจิลวก แล้วก็คนไปคนมาค่ะ ให้เข้ากัน แล้วเราก็ใส่ตัวมักกะโรนีของเราลงไปนะคะ เครื่องปรุงมีซีอิ๊วขาว ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ ซอสน้ำมันหอยนะคะ ตามด้วยออริกาโน พริกไทยดำ แล้วก็พริกป่นค่ะ ผัดให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า